กองเรือภาคพื้นแปซิฟิกของอเมริกาถูกญี่ปุ่นโจมตีเสียหายในเช้าวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง การโจมตีในครั้งนี้ทำให้อเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มเรื่องที่กองเรือของฝ่ายญี่ปุ่น และนี่ก็คือพลเรือโทอิโชโรกุ ยามาโมโตะ เขาได้เข้ารับตำแหน่งแม่ทัพคนใหม่ ต่อจากพลเรือโทเซนโกโยชิดะ และดูเหมือนว่าตอนนี้กองทัพของญี่ปุ่นจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน โดยคนใหญ่คนโตในกองทัพบกอยากจะเข้าร่วมกับเยอรมัน แต่ทางกองทัพเรือไม่เห็นด้วย ตัดมาที่เจ้าชายฟูมิมาโร่ คุโนยิ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นก็ได้เข้าร่วมคุยกับระดับบิ๊กๆในกองทัพถึงเรื่องสงครามที่กำลังเกิดขึ้น เนื่องจากตอนนี้ญี่ปุ่นได้รุกรานจีน จึงถูกอเมริกาคัดค้าน แถมมีข่าวว่าญี่ปุ่นจะเข้าร่วมกับเยอรมันอีก ยิ่งทำให้อเมริกาไม่ชอบหนัก อเมริกานะครับจึงได้ข่มขู่ญี่ปุ่นว่าจะไม่มีการนำเข้าวัตถุดิบที่ญี่ปุ่นต้องการ ถ้าหากไม่ถอนกำลังออกจากจีน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น ญี่ปุ่นก็จำเป็นต้องหาแหล่งวัตถุดิบใหม่แต่ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นจะไม่ค่อยสนใจคำขู่ของอเมริกาเลย และมองว่าเยอรมันจะมีชัยเหนือกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร ส่วนนี้ก็คือจอมพลฮิเดกิโตโจ รัฐมนตรีกลาโหม เขามีความเห็นว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะเข้าโจมตี เพราะอังกฤษ ดัตช์ ฝรั่งเศสกำลังจะถอนกำลังออกจากภาคพื้นเอเชียอาคเนย์เพื่อไปเสริมกำลังที่ยุโรป และถ้าหากจะโจมตี พวกเขาก็รู้ดีว่าอเมริกานะครับมีฐานทัพใหญ่อยู่ที่ฟิลิปปินส์ และตอนนี้ก็ได้เคลื่อนทัพจากซานดิเอโกไปที่อ่าวเพอร์ และฐานทัพเรือที่นั่นนะครับก็เป็นเหมือนมีดที่จ่อคอญี่ปุ่นอยู่ ตัดมาที่กองอำนวยการสถานทูตของฮิตเลอร์ที่กรุงเบอร์ลิน ในที่สุดญี่ปุ่นก็ได้ตัดสินใจลงนามเป็นประเทศที่สามในการเข้าร่วมพันธมิตรฝ่ายอักษะโดยชาบูโร่คุโรสึทูตญี่ปุ่นประจำเยอรมันในขณะนั้นเข้าร่วมลงนาม ตัดมาที่อเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซี ดูเหมือนญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับยังคงไม่ประกาศสงครามกัน ญี่ปุ่นได้ส่งทูตมาเพื่อเจรจาทำข้อตกลงร่วมกัน แต่ประชุมหารือกันหลายรอบก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นนะครับจะพยายามถ่วงเวลาเพื่อทำอะไรสักอย่าง และยิ่งปล่อยเอาไว้ไม่มีข้อสรุป มันก็ยิ่งทำให้อเมริกาเสียเปรียบ ส่วนนี้ก็คือตึกบัญชาการกองทัพเรือของสหรัฐ และนี่ก็คือคราเมอร์ นักสืบราชการลับของกองทัพเรือ เขาได้พาแบตตันเขาดูเครื่องช่วยดักฟังข่าวที่ส่งเข้าส่งออกระหว่างโตเกียว ซึ่งมันเป็นเครื่องที่ทันสมัย สามารถถอดรหัสคำสั่งได้อัตโนมัติ และมันก็เร็วกว่าสถานทูตญี่ปุ่นจะถอดรหัสเสร็จซะอีก และผู้การแบตตันก็ต้องมาทำงานในหน่วยนี้ ดูเหมือนว่าข่าวล่าสุดที่พวกเขาได้รับมาจะไม่ค่อยสู้ดีนะ เหตุการณ์ในแปซิฟิกเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตัดกลับมาที่กองทัพเรือของญี่ปุ่นกันบ้างพลเรือโทยามาโมโตะเห็นว่าถ้าหากจะเปิดศึกกับอเมริกาจริงๆ พวกเขาจะต้องถล่มทัพเรือของอเมริกาให้ราบคาบในยกเดียว โดยที่พวกเขาคิดว่าจะต้องใช้เครื่องบินตอร์ปิโดนะครับในการโจมตีอ่าวเพิร์ล แต่ดูเหมือนว่าที่อ่าวเพิร์ลจะมีความลึกแค่ สี่สิบ ฟุต ซึ่งมันก็ตื้นเกินไป เพราะตอร์ปิโดหลังจากทิ้งลงมาจากเครื่องบินจะดิ่งลงกว่า เจ็ดสิบห้า ฟุตก่อนที่จะพุ่งชน ซึ่งข้อนี้ยามาโมโตะก็รู้ดีว่ามันเสี่ยง แต่มันไม่มีทางอื่นที่ดีกว่าพลเรือโทยามาโมโตะจึงได้สั่งให้คันยียังไปวางแผนการโจมตีครั้งนี้ให้ดี เพื่อเตรียมพร้อมเอาไว้ หากจะต้องเปิดศึกจริงๆ จะได้มีแผนรองรับ ตัดมาที่อเมริกา และนี่ก็คือพลโทวอลเตอร์ชีช็อกผู้บัญชาการกองทัพบกที่ฮาวาย หลังจากที่เขาได้ขึ้นมาที่หอสังเกตการณ์และเห็นเครื่องบินจอดเรียงกันอยู่ขอบสนามบิน ซึ่งที่จริงมันเป็นมาตรการความปลอดภัยเพื่อมีการโจมตีทางอากาศ จะได้นำเครื่องบินขึ้นทันที แต่ท่านผบ.กลับมองว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย เพราะมีคนญี่ปุ่นกว่าแสนสามหมื่นคนอยู่บนเกาะ อาจจะมีการย่องเข้ามาระเบิดเครื่องบินทิ้งก็ได้พลโทวอเตอร์จึงได้สั่งให้เอาเครื่องบินนะครับทุกลำไปจอดรวมกันไว้ข้างในเพื่อจะได้ดูแลง่ายขึ้น และตอนนี้หน่วยข่าวกรองของสหรัฐก็รายงานมาว่า ญี่ปุ่นอาจจะทำการบุกโจมตีที่ฮาวายในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ จึงอยากให้กองบินนะครับทำการบินตรวจ สามร้อยหกสิบ องศารอบเกาะฮาวายในช่วงกลางวัน ซึ่งอาจจะต้องใช้เครื่องบิน บี สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลำ ซึ่งนั่นมันก็มากกว่า บี สิบเจ็ด ทั้งหมดในสหรัฐซะอีก ภารกิจนี้จึงทำได้ยาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาเครื่องบินมาได้เยอะขนาดนั้นถึงพวกเขาจะมีเครื่องบินลาดตระเวนไม่เพียงพอ แต่อเมริกาก็ยังพอมีอุปกรณ์ใหม่ที่จะนำมาใช้ทดแทน นั่นก็คือเรดาร์ มันเป็นสุดยอดผลงานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นใหม่ของกองทัพ มันจะช่วยตรวจจับผู้บุกรุกทางทะเลและทางอากาศได้ในระยะไกล แต่ตอนนี้มันยังคงอยู่ในขั้นตอนติดตั้ง เพื่อให้สามารถใช้งานค้นหาได้ ตัดมาทางด้านหน่วยข่าวกรองกันบ้าง ตอนนี้พวกเขาก็ได้รับข่าวมาว่าญี่ปุ่นได้เคลื่อนลงใต้เพื่อยึดอินโดจีนและฝรั่งเศส ดังนั้นอเมริกาจึงได้ตัดสินใจที่จะงดการส่งสินค้าและงดค้าขายกับญี่ปุ่นทันที ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของอเมริกากับญี่ปุ่นตรึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะคิดว่าญี่ปุ่นคงจะยังไม่ทำอะไรที่มันรุนแรง แต่ก็มีคำสั่งให้ทุกฝ่ายนะครับเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ ส่วนทางด้านกองเรือของญี่ปุ่น ตอนนี้ก็กำลังทะเลาะกันเรื่องแผนที่จะไปโจมตีอ่าวเพิร์ลเพราะมันมีความเสี่ยง แต่พลเรือโทยามาโมโตะก็บอกนะครับว่าจะเล่นแผนปลอดภัยไม่ได้แล้ว ถึงจะเสี่ยงยังไงก็ต้องโจมตีอ่าวเพิร์ลให้สำเร็จ ญี่ปุ่นได้ทำแบบจำลองเกาะฮาวายขึ้นมา เพื่อใช้ในการวางแผนและทำการฝึกซ้อมฝูงบิน โดยผู้นำฝูงบินก็คือฟูชิดะหัวหน้าฝูงบินคนใหม่ที่วางแผนเก่งเอามากๆตัดมาทางด้านกองบินของสหรัฐดูเหมือนว่าเครื่องบินของพวกเขาจะมีไม่เพียงพอ จึงจำเป็นต้องทำการกระจายกำลังออกไปตามจุดต่างๆ โดยหมวดเทเลอร์กาเวลได้รับคำสั่งให้นำเครื่องบินไปที่ฮาเลอีวา ส่วนทางกองเรือของญี่ปุ่นตอนนี้พลเรือโทยามาโมโตะก็ได้กำหนดวันที่จะเคลื่อนพลจากอ่าวฮิตาโกกุในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน แผนการเปิดศึกครั้งใหญ่ก็คือวันที่ เจ็ด ธันวาคม เวลาภาคพื้นฮาวาย แต่ตอนนี้ยังมีการเจรจากันอยู่ที่วอชิงตัน และถ้าบรรลุผลทางการเจรจากองเรือจะถูกเรียกกลับทันที ที่จริงยามาโมโตะก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดศึกกับอเมริกาสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่าถ้าการสู้รบยืดเยื้อ พวกเขาจะเหลือทรัพยากรไม่เพียงพอ และอีกอย่างพลเรือโทยามาโมโตะเขาเคยมาเรียนที่อเมริกา เขารู้ดีว่าอเมริกาจะเป็นผู้ปรปักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยสู้มา ตัดมาที่หน่วยสืบราชการลับของทางกองทัพเรือ แบตตันที่ได้เข้ามาทำหน้าที่คอยดักฟังข่าวของพวกญี่ปุ่น ตอนนี้เขาก็เหมือนจะประติดประต่อเรื่องราวอะไรได้บางอย่าง จากข้อมูลที่เขาได้มา ทั้งเรื่องที่ทางโตเกียว อยากจะได้ข้อสรุปในการเจรจาก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และถ้าเปรียบเทียบกับหน่วยข่าวกรองของทางอังกฤษก็จะเห็นว่าจะเห็นว่ามีเรือลำเลียงของญี่ปุ่น ห้า ลำของเรือคุ้มกันถูกพบแถวเกาะฟอร์โมซามุ่งหน้าลงใต้ แบตตันคิดว่าญี่ปุ่นจะมาบุกโจมตีอเมริกาในวันที่ สามสิบ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์นี้แน่นอน เมื่อข่าวทั้งหมดดูสอดคล้องกัน แบตตันจึงต้องรีบเอาข้อมูลไปบอกระดับบิ๊กบิ๊กให้เตรียมพร้อมรับมือ ในขณะเดียวกันพลเรือโทยามาโมโตะก็ได้มีคำสั่งให้ผู้บัญชาการกองเรือที่สามของญี่ปุ่นออกเดินทางเพื่อไปถล่มอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ตามแผนที่วางไว้ ทางด้านอเมริกาตอนนี้ก็รู้ดีว่าญี่ปุ่นจะต้องมาบุกแน่ แต่จะเป็นช่วงเวลาไหนก็แค่นั้น อเมริกาคงหลีกเลี่ยงสงครามในครั้งนี้ไม่ได้ แต่ก็มีคำสั่งจากเบื้องบนลงมาว่า หากจะต้องใช้ความรุนแรงจริงๆ ต้องให้ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเปิดศึกก่อน ส่วนทางด้านกองทัพเรือของสหรัฐหลังจากได้รับคำเตือนว่าญี่ปุ่นอาจจะบุกฟิลิปปินส์ไทย และมาลายู และบอร์เนียว แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะมาบุกอเมริกาด้วยหรือไม่ ทางวอชิงตันนะครับจึงอยากให้ทัพเรือส่งฝูงบินไปที่เกาะมิดเวย์และอีกฝูงไปยังเกาะเวก เรือบรรทุกเครื่องบินเอนเตอร์ไพรส์และเล็กซิงตันจึงต้องไปทำภารกิจนี้ โดยไม่มีเรือรบตามไปคุ้มกัน เพราะเรือรบแล่นช้ายิ่งทำให้เสียเวลาในการเดินทางมากยิ่งขึ้นและเรือลำอื่นๆอีกครึ่งกองเรือ เมื่อไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ จึงได้ให้จอดรอที่อ่าวเพิร์ลไปก่อน จนกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินจะกลับมา ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว ญี่ปุ่นยังไม่ได้บุกโจมตีอเมริกาในวันที่ สามสิบ อย่างที่แบตตันคาดการณ์แต่แบตตันเขาก็ยังคงดักฟัง จนได้ข่าวล่าสุดมาใหม่ ว่าทางโตเกียวได้ประกาศเตือนสถานทูตให้เตรียมพร้อมรับข้อความยาว สิบสี่ ตอน แถมยังมีรายงานการเคลื่อนพลของญี่ปุ่น กองเรือของญี่ปุ่นยังคงมุ่งหน้าลงใต้ แบตตันยังคงคิดว่าญี่ปุ่นจะมาโจมตีแน่ๆ เขาจึงได้บอกให้ทุกคนที่อยู่ในแผนกเดียวกันกับเขานะครับ มาทำงานในวันเสาร์ด้วย ทางด้านกองเรือที่สามของญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เข้าใกล้เกาะฮาวายขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถรับสัญญาณวิทยุจากเกาะได้ แต่ถึงจะอย่างนั้น พวกเขาก็มีความผิดหวังอยู่เล็กน้อย ที่ได้รู้ข่าวมาว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกานะครับไม่ได้อยู่ที่อ่าวเพิร์ล ตัดกลับมาทางด้านหน่วยสืบราชการลับของทางกองทัพเรือ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะสามารถถอดรหัสและแปลข้อความที่ถูกส่งมาจากโตเกียวได้เกือบทั้งหมดแล้ว เหลือแค่ตอนสุดท้ายที่ทางโตเกียวจะส่งมาในรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว คราเมอร์จึงจำเป็นต้องวิเคราะห์ข้อมูลเท่าที่มีก่อน และเอาข้อมูลที่ได้นะครับไปแจ้งกับประธานาธิบดี แต่เนื่องจากมันเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จึงทำให้การติดต่อใครก็ยากไปหมด และเนื่องจากข้อมูลที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงทำให้ยังไม่ค่อยมีคนสนใจสักเท่าไหร่ และให้รอข้อมูลตอนสุดท้ายซะก่อนเหล่าทหารอเมริกานะครับยังคงสนุกสนานลื่นเริง ยังไม่รู้ว่าภัยอันตรายกำลังจะมาถึง ส่วนกองเรือที่สามของญี่ปุ่นก็ได้เดินทางมาถึงตามเวลาที่กำหนด ทหารทุกคนมีความพร้อมเป็นอย่างมาก และมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าจะชนะศึกในครั้งนี้ เช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคมในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง สถานที่ราชการดูเงียบ เนื่องจากมันเป็นวันหยุด แต่แบตตันยังคงมาทำงานของเขา และได้โทรแจ้งข่าวให้กับคราเมอร์รู้ ว่าตอนสุดท้ายที่ทางโตเกียวส่งมาให้กับสถานทูตญี่ปุ่น นั่นก็คือ ขอให้ท่านทูตแจ้งคำตอบแก่รัฐบาลสหรัฐ ณ เวลาบ่ายโมงตรง วันที่ เจ็ด ในเวลาท้องถิ่น นั่นหมายความว่าเป็นเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง ทางด้านสถานทูตอเมริกาที่ญี่ปุ่น โจเซฟ ซีกลู ทูตสหรัฐ เมื่อได้รับรายงานข่าว ก็ได้ติดต่อรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่น เพื่อขอเจรจาอีกครั้ง แต่ก็ถูกปฏิเสธ ส่วนทางด้านแบตตัน ตอนนี้ก็หัวหมุนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขามั่นใจว่าญี่ปุ่นจะมาบุก แต่ไม่สามารถติดต่อระดับนายพลได้เลย เนื่องจากมันเป็นวันหยุด ส่วนมากจะไม่มีใครเข้ามาในออฟฟิศ ทางด้านทูตของญี่ปุ่นประจำสหรัฐ พวกเขาก็ยังถอดรหัสที่ทางโตเกียวส่งมายังไม่เสร็จ และตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้ว จะต้องเอาข้อความไปส่งให้รัฐบาลอเมริกาตอนบ่ายโมงตรง ดูแล้วไม่น่าจะทัน ตัดมาทางกองเรือของญี่ปุ่น พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะปล่อยฝูงบินตามแผน แถมสภาพอากาศดูจะเป็นใจ มีหมอกหนา ทำให้มีการตรวจจับได้ยาก ทหารญี่ปุ่นทุกคนดูกระตือรือร้นที่จะออกไปรบในครั้งนี้ และการขึ้นบินก็เป็นไปด้วยความราบรื่น ส่วนทางด้านแพตตัน ตอนนี้เขาก็สามารถเอารายงานที่เขาดักฟังได้ มาให้นายพลมาเชลได้สำเร็จ หลังจากที่นายพลได้อ่าน ก็คาดว่าญี่ปุ่นจะโจมตีในช่วงบ่ายโมงแน่ ซึ่งมันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง นายพลจึงได้สั่งให้ติดต่อกองทัพที่แปซิฟิกนะครับให้เตรียมรับมือ ตอนนี้เรือคุ้มกันของอเมริกาก็ตรวจเจอเรือดำน้ำของฝ่ายศัตรูจึงได้เข้าไปจัดการ และก็สามารถจัดการได้สำเร็จ จึงได้ติดต่อไปยังบนฝั่งเพื่อรายงานข่าว แต่ผู้กองเอินที่ได้รับรายงานกลับไม่สนใจ คิดว่าทหารที่อยู่บนเรือนะครับมีแต่พวกเด็กใหม่ อาจจะดูผิดให้รอรายงานยืนยันซะก่อนทางด้านฝูงบินของญี่ปุ่นก็บินเข้าใกล้เกาะทุกที และในเวลาเดียวกัน พันตรีแลนดอนก็ได้พาหน่วยบินของกองทัพบกมาที่เกาะฮาวายเหมือนกัน ตัดมาทางด้านจุดที่เป็นที่ตั้งของเรดาร์กันบ้าง ช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมง ทหารที่คอยเฝ้าดูเรดาร์ก็เหมือนจะตรวจเจออะไรบางอย่างที่พุ่งมาอย่างรวดเร็ว อยู่ทางเหนือราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบไมล์ พวกเขาจึงได้แจ้งไปยังศูนย์รับส่งข้อมูล แต่ตอนนี้ทุกแผนกก็ปิดหมด และไม่มีใครสนใจข้อมูลที่ทั้งสองแจ้งเข้ามา เพราะทางศูนย์รับส่งข้อมูลคิดว่าทั้งคู่อาจจะตรวจเจอฝูงบิน สี่สิบเจ็ด ของฝ่ายตัวเองที่กำลังบินเข้ามาที่เกาะเหมือนกัน เมื่อมีใครสนใจข้อมูล ทั้งคู่จึงได้ปิดเรดาร์เพื่อออกไปหาข้าวกิน ส่วนทางด้านวอชิงตัน ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถส่งการแจ้งเตือน เรื่องที่ญี่ปุ่นจะทำการบุกโจมตีได้ เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่ดี จึงทำให้ไม่สามารถต่อสายตรงไปยังฮาวายได้ ทำให้ตอนนี้ทางฮาวายก็ยังไม่รู้ตัวว่าจะถูกถล่ม ที่แถบอ่าวญี่ปุ่นพลเรือโทยามาโมโตะยังคงรอฟังข่าวตามแผน เอกสารประกาศสงคราม ควรจะถูกส่งไปยังวอชิงตัน ก่อนที่จะทำการโจมตี ยามาโมโตะหวังว่าทุกอย่างจะทันตามกำหนดเวลา เพราะญี่ปุ่นก็ยังคงต้องทำตามกฎเจนีวา และอเมริกาควรจะได้รับเอกสารประกาศศึกตอนบ่ายโมงตรง ตามเวลาที่วอชิงตัน ครึ่งชั่วโมงก่อนที่ญี่ปุ่นจะบุกโจมตีสายฟ้าแลบ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางคณะทูตของญี่ปุ่นจะยังคงพิมพ์เอกสารที่จะเอาไปยื่นให้กับรัฐบาลอเมริกายังไม่เสร็จ และตอนนี้ก็จะบ่ายโมงอยู่แล้ว ท่านทูตจึงจำเป็นต้องเลื่อนนัดในช่วงบ่ายโมงออกไป ฝูงบินของญี่ปุ่นตอนนี้ก็ได้บินมาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อย นักบินของญี่ปุ่นก็ถึงกับงงว่าทำไมถึงดูเงียบขนาดนี้ ไม่มีปืนต่อต้านอากาศยานยิงเข้ามาใส่ ฝูงบินของญี่ปุ่นบินเข้ามาเกาะได้อย่างง่ายดายรวมทั้งเครื่องบินขับไล่ของอเมริกาเหนืออ่าวก็ไม่มีสักลำ ฟูชิดะหัวหน้าฝูงบินเห็นแบบนั้นก็ง่ายเลย เขาได้ส่งสัญญาณ TORA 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 เพื่อยืนยันการบุกโจมตี ส่วนทางด้านอ่าว ตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนยังคงทำกิจวัตรประจำวันในช่วงเช้ากันตามปกติ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารที่ผิดพลาด ทำให้บนเกาะฮาวาย ยังไม่มีใครได้รับการแจ้งเตือนว่าญี่ปุ่นจะทำการบุก จึงไม่มีการเตรียมรับมืออะไรเลย ฝูงบินของญี่ปุ่นก็ได้บินเข้ามาทิ้งระเบิดลงที่ท่าจอดเรือ ทหารบางคนที่อยู่ที่นั่นก็ยังงงๆกันอยู่เลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากตั้งสติได้ ก็ได้มีการแจ้งเตือนให้กับทุกกองกองรู้ ว่าตอนนี้อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกโจมตี แต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าไป ฝูงบินของญี่ปุ่นได้บินเข้าไปทิ้งตอร์ปิโด เพื่อที่จะทำลายเรือรบของอเมริกาให้ได้มากที่สุด ทหารที่อยู่บนเรือนะครับก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไร จึงไม่สามารถยิงต้านฝูงบินของญี่ปุ่นได้ เรือที่จอดอยู่นิ่งก็ไม่สามารถที่จะแล่นหลบตอร์ปิโดได้ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ได้ยิงถล่มเข้ามาใส่ท่าเรือไม่ยั้ง ส่วนฝูงบินบางส่วนของญี่ปุ่นก็ได้บินมาถล่มฐานบินของอเมริกาบนเกาะ ซึ่งคำสั่งของนายพลก่อนหน้านี้ได้สั่งให้นำเครื่องบินที่จอดอยู่ข้างสนามบินไปจอดรวมกันเอาไว้ จึงทำให้เวลาถูกโจมตีไม่สามารถลากเครื่องบินออกมายังสนามบินได้ทัน และเนื่องจากที่เครื่องบินจอดรวมกัน ระเบิดลูกเดียวที่ทิ้งลงมาจากเครื่องบินของญี่ปุ่น ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินอเมริกาจำนวนมาก กองเรือก็ถูกโจมตี เครื่องบินขับไล่ก็ไม่สามารถบินขึ้นได้ อเมริกาถูกถล่มซะเละ ในเวลาเดียวกันฝูงบิน บี สิบเจ็ด ของสหรัฐก็บินมาถึงพอดี และเข้ามาในใจกลางสมรภูมิรบ แต่เนื่องจากเครื่องบิน บี สิบเจ็ด เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด จึงไม่มีอาวุธติดตั้งมาด้วย พันตรีแลนดอนจึงได้วิทยุบอกให้เครื่องบินลำอื่นๆนะครับหลบเลี่ยงและหาที่ลงจอดที่อื่น แต่ลำที่ผู้พันอยู่ก็ถูกเครื่องบินของพวกญี่ปุ่นยิงใส่ได้รับความเสียหาย จึงจำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉิน แต่ตอนลงจอดล้อข้างขวาก็ดันขัดข้อง ไม่ยอมกางออก แต่ก็กลับลำไม่ได้แล้ว ผู้พันตัดสินใจลงจอดทั้งๆที่ล้อไม่กาง ผู้พันสามารถเอาเครื่องบินลงจอดได้สำเร็จ แต่เครื่องบินก็พังเสียหายอย่างหนัก ฝูงบินของญี่ปุ่นนะครับยังคงบินถล่มที่อ่าวเพอร์รวมทั้งสนามบินที่อยู่บนเกาะก็ไม่สามารถนำเครื่องขึ้นได้หมวดเทเลและเวลที่ถูกส่งมาประจำจุดเฝ้าระวัง เมื่อเห็นว่าสนามบินหลักของกองทัพใช้ไม่ได้ ทั้งสองจึงได้รีบขับรถไปที่เฮลิอีวา เพื่อใช้เครื่องบินสองลำที่พวกเขาขับมา บินขึ้นไปเพื่อขับไล่พวกญี่ปุ่น ทั้งสองสามารถนำเครื่องบินขึ้นได้ และบินไปสอยเครื่องบินของพวกญี่ปุ่นได้หลายลำ แต่เนื่องจากพวกเขามีกันแค่สองลำ จึงทำอะไรได้ไม่มากนัก และกว่าที่ทางวอชิงตันจะรู้ข่าวเรื่องนี้อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็ถูกถล่มเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนทางด้านทูตของญี่ปุ่นก็ได้เอาเอกสารการยื่นคำขาดมาให้กับอเมริกา ซึ่งคำประกาศสงครามกว่าจะเดินทางมาถึงก็เกือบจะบ่ายสองโมงแล้วตามเวลาที่วอชิงตัน ซึ่งมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะอเมริกาถูกถล่มเป็นที่เรียบร้อย ตัดกลับมาทางด้านกองบินของญี่ปุ่น หลังจากถล่มจนหนำใจ และระเบิดก็หมด ฝูงบินชุดแรกจึงได้บินกลับไปยังกองเรือ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้ชุดที่สองมาถล่มต่อ แต่พอชุดแรกกลับมาถึง ผู้บัญชาการกองเรือที่สามกลับเปลี่ยนใจไม่ส่งฝูงบินชุดที่สองออกไป เพราะคิดว่าสามารถจมเรือรบของอเมริกาไปได้ถึงสี่ลำ และเสียหายหนักอีกสามลำ แต่เป้าหมายหลักในแผนการครั้งนี้ ก็คือทำลายเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่เรือบรรทุกเครื่องบินกลับไม่อยู่ที่อ่าว และตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เชื้อเพลิงก็เหลือน้อยนะครับ ไม่สามารถค้นหาได้ แถมเรือดำน้ำของอเมริกา ก็อาจจะกำลังออกตามล่ากองเรือของญี่ปุ่นอยู่ ศึกครั้งนี้ยังอีกยาวไกล รักษากองเรือเอาไว้อย่างดีที่สุด ผู้บัญชาการกองเรือที่สามจึงได้มีคำสั่งให้หันหัวเรือกลับทันที ส่วนทางด้านอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ ตอนนี้ก็เละเป็นโจ๊ก และเรือที่ยังสมบูรณ์อยู่ก็จะเหลือแค่สองลำ นั่นก็คือเรือเอนเตอร์ไพรส์และเรือเล็กซิงตันที่ไม่ได้อยู่ที่อ่าว นี่คือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางการทหารของอเมริกา ตัดมาที่แถบอ่าวญี่ปุ่น หลังจากได้รับรายงานมาว่าการบุกโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์สำเร็จลุล่วง ทุกคนก็ต่างดีใจ ยกเว้นพลเรือโทยามาโมโตะ เพราะตามแผนที่เขาวางไว้ก็คือ เขาถล่มกองเรือของสหรัฐ โดยโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ทันที หลังจากที่ญี่ปุ่นประกาศสงคราม แต่จากข่าวที่รายงานมา ฐานทัพเรือที่เพิร์ลถูกโจมตีก่อนที่จะมีการประกาศสงคราม ห้าสิบห้า นาที และนี่ก็คงทำให้อเมริกาโกรธเป็นอย่างมาก พลเรือโทยามาโมโตะคิดว่านี่อาจเป็นการปลุกยักษ์ที่หลับให้ลุกขึ้นมาพร้อมกับความโกรธแค้น และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใด หรือเนื้อหาตกหล่น ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ